สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AECTV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AECTV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422
ผู้ว่าตากเป็นประธานบวงสรวงศาลหลักเมือง 4 มหาราช จังหวัดตาก ที่ศาลหลักเมือง 4 มหาราช ต.แม่ท้อ อ.เมืองตาก จังหวัดตาก นายชูชีพ พงษ์ไชย ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีบวงสรวงเทพยดารักษาศาลหลักเมือง 4 มหาราช โดยมีพระประสิทธิศีลคุณ เจ้าคณะจังหวัดตากเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีผู้บัญชาการเรือนจำกลางตาก ส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้เรือนจำกลางตาก ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ท้อ ได้ดำเนินการพัฒนาบูรณะศาลหลักเมือง 4 มหาราช เพื่อให้ประชาชนจังหวัดตาก และนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้สักการะ และส่งเสริมให้ผู้ต้องขังได้มีส่วนร่วมในการทำประโยชน์ให้กับชุมชน โอกาสนี้จึงได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงและสมโภชศาลหลักเมือง 4 มหาราชขึ้นดังกล่าว สำหรับศาลหลักเมือง 4 มหาราชจังหวัดตาก จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2535 หรือเมื่อ 33 ปีที่แล้ว เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ที่มีพระราชกรณียกิจเกี่ยวข้องกับเมืองตาก 4 พระองค์ ประกอบด้วย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงชนช้างกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประกาศอิสรภาพณเมืองแครง แล้วยกทัพกลับราชอาณาจักรไทย โดยเสด็จผ่านดินแดนเมืองตากเป็นแห่งแรก สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงนำทัพไปตีหัวเมืองฝ่ายเหนือ และได้สร้างวัดพระนารายณ์ที่เชิงสะพานกิตติขจรปัจจุบัน และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่เคยได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองตาก ทีมข่าว AECTV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AECTV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน